กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของเนชั่นระวังภัยนะคะ เราไปติดตามเรื่องหนึ่งที่โอ้โห
ครับ
เป็นข่าวเป็นคราวกันตั้งแต่ช่วงหัวค่ำนะ
อืม ครับ ที่มีนักศึกษานะครับ หายไปเข้าหายเข้าไปในอ่าเรียกว่าเป็นเป็นป่าใช่ไหม
ค่ะ อืม
ในพื้นที่ของอ่าป่าเนี่ยนะครับ ตอนนี้เห็นว่าพบแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ
ล่าสุดจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณมนัสฮุกสามสิบเอ็ดนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณมนัสครับ
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ ตอนนี้สถานการณ์คลี่คลายเด็กๆกลับมาได้ครบทุกคนปลอดภัยแล้วนะคะ
อ่าตอนนี้อ่าทีมกู้ภัยที่ส่งเข้าไปช่วยเหลือพร้อมกับชาวบ้านนี่เจอกันแล้วครับแต่กำลังหาวิธีนำน้องขึ้นมาจากจากจากในเหวลึกครับลึกมากเลย
เป็นเหวนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับผม
คือตอนนี้เจอกันสื่อสารพูดคุยกันได้ถูกต้องไหมคะ
อ่า ครับตอนนี้อ่าว่าคุยกันทางจุดสื่อสารว่าจากทีมทีมชุดที่ลงไปช่วยเหลือนะครับเพราะว่ามีทีมพยาบาลลงไปด้วย
ค่ะ
อืมครับ
อ่าเจอเจอเจอกันแล้วครับตอนนี้ตอนนี้กำลังหาวิธีช่วยน้องเขาขึ้นมา
เอ่อการพลัดหลงนี่เกิดขึ้นได้ยังไงคะคุณมนัส
อืม
อ่ารับแจ้งจากน้องนักศึกษาที่ผมมาเจอตอนประมาณสองทุ่มนะครับที่มาที่เกิดเหตุว่า
ค่ะ
อ่าเข้าไปศึกษาศึกษาอ่าเขาศึกษาเกี่ยวกับพวกหินพวกป่าอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
อืม
จะจัดก็จัดเป็นทั้งหมดหกทีมนะครับอ่าทีมทีมที่ห้านี่กลับถึงบ้านที่พักนี่อ่าสี่โมงนะครับ แล้วก็ส่วนทีมที่หกนี่หลงป่าครับก็น้องๆเขาก็ช่วยกันตามหาประมาณหกโมง
ครับ
ค่ะ
ถึงถึงประสานให้เจ้าหน้าที่ครับให้มาช่วยหา
อืมครับ แล้วมีได้รับบาดเจ็บกันบ้างไหมครับ ในหกคนที่อ่าพบตัวพบครั้งเนี้ยครับ
ก็จะเป็นน้องผู้หญิงอะที่ที่เป็นลมนะครับเนื่องจากน่าจะหิวข้าวเพราะว่าไม่มีอ่า
อืม ค่ะ
ไม่มีอาหาร
มีอาหารเพียงมื้อเดียวใช่
ครับ
โอ้ถ้าไปต้องหาหลงกันตั้งแต่สักช่วงหกโมงทุ่มหนึ่งนี่ก็เจ็ดแปดชั่วโมงเข้าไปแล้วนะคะ
อ่า ครับ
ครับ
ครับผม
ค่ะ สภาพป่าตอนที่เข้าไปดูช่วยเหลือน้องๆเนี่ย สภาพมันเป็นยังไงคะ รกชัดมากไหมคะ
รกครับเป็นป่าดงดิบเลย
อืม
เป็นป่าดงดิบมีทั้งสัตว์ป่ามีทั้งกระทิงอะไรที่ที่ยังอยู่เนาะเพราะมันเป็นเขต
อ๋อคือเป็นป่าสมบูรณ์เลยใช่ไหมคะ
อืม ครับ
สมบูรณ์ก็เป็นเขตเขตอนุรักษ์ของทับลาง
อืม ครับโหโชคดีที่ไม่ไม่เจอสัตว์ร้ายนะครับ
อืม ใช
ใน
ครั่บผมครับผม
ในช่วงที่หลงอยู่
ครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้เบื้องต้นการช่วยเหลือเนี่ย คือการเอาขึ้นมาน่าจะยังคงลำบากอยู่ มีการเอาอาหารเอาเครื่องดื่มอะไรส่งลงไปให้กับน้องๆกลุ่มนี้บ้างไหมคะ
อ่ามีน้ำมีน้ำติดติดมือของเจ้าหน้าที่กู้ภัยมีมีน้ำเฉพาะน้ำดื่มอย่างเดียว
เฉพาะน้ำดื่มอย่างเดียวเนาะ
ครับผม
อืม การนำน้องๆขึ้นมาที่บอกว่าจากเหวลึกเนี่ย คาดว่าน่าจะใช้วิธีการไหนคะคุณมนัส
อ่าใช้เชือกครับใช้เชือกเพราะมีเชือกไปประมาณสามสี่ร้อยเมตรตามติดตัวไป
ครับ
ค่ะ ก็คือจะใช้เชือกมัดแล้วก็ดึงขึ้นมาเหรอคะ
ก็ใช้ มัดตัวแล้วก็ดึงขึ้นมา
ครับผม
ครับ
อ๋อ เอ่อ เดี๋ยวนะคะคุณมนัสดิฉันกำลังพยายามจะคิดตามถึงเรื่องของซื้อพื้นที่สภาพป่าคือน้องๆเวลาที่หลงกันไปแล้วเนี่ยก็อาจจะไปเดินกระจัดกระจายกันอยู่แต่ว่าการช่วยเหลือเราไม่สามารถเข้าไปในพื้นราบแล้วพากันออกมาทางเดิมอย่างนี้ได้ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ ไม่ได้ครับเพราะว่าน้องน้องเขาลงมาอีกทางหนึ่งเลยกับทางที่เขาเข้าไปอ่ะ ไปคนละทางเลยห่างกันประมาณเป็นสิบโลจากจากจุดที่เขาลงอ่ะ
อืม ค่ะ
อ๋อ
แต่คือถ้าขึ้นมาจากเหวเนี่ยจะใกล้กว่า
ครับ
ก็คือเขาไม่ได้ตั้งใจเขาเดินเขาเดินหลงไงครับคือก็เป็นพื้นข้างล่างมันเป็นเป็นป่าทึบหมดเลยมันมองอะไรไม่เจอเลยแม้แต่ ขนาดใช้ในการทดลองยิงพลุขึ้นฟ้ายังมองเห็นเลย
อื
อืมครับ
ม
แล้วอย่างนี้คืนนี้เนี่ยเราจะช่วยน้องเขาขึ้นมาได้ไหมครับเพราะว่ามันก็ค่อนข้างมืดแล้ว
ได้ครับได้ครับตอนตอนนี้ ทีมกู้ภัย โคราชนี่ของพื้นที่ฮุกสามหนึ่งนี่มาทั้งจังหวัดเลยครับประมาณร้อยกว่ากว่านาย
ครับ
อ
เจ้าที่
อืมครับ
ืม ค่ะเอาน้องๆขึ้นมาได้สักคนหรือยังคะตอนนี้
ยังครับยังครับตอนนี้ยังเพราะว่าห่างที่ไปประมาณเกือบสามกิโลจากจากจุดที่ผมอยู่เนี่ย
อืม
สามกิโล
อ๋อยังต้องเดินเข้าไปอีกสามกิโล
สิบสามนะคะสามหรือสิบ
ครับผม
สามหรือ
สาม
สามคะ
สิบ
สามสามสามกิโลครับ
สาม
สาม
สามกิโล
กิโลนะครับ
กิโลนะคะเป็น
ไปเป็นทางลาดชันมากเลยทางลาดชัน
เป็นเดินเท้าอย่างเดียวเลยเหรอคะ
เดินเท้าอย่างเดียวครับเดินเท้าอย่างเดียว
อืม ค่อนข้างมืดด้วยอุปกรณ์ตอนนี้ยังขาดอะไรไหมคะในการเข้าไปช่วยเหลือ
อ๋อครับ
ก็ไฟตอนนี้ เนื่องจากผมได้บอกเจ้าหน้าที่อาสาน้องเขาเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมกับก่อนที่จะออกจาก ออกจากโคราชกันมา
ครับ
ให้เตรียมไฟฉายรองเท้าบูทอะไรพร้อมอุปกรณ์พร้อมครับ
อืม ค่ะ
ครับอ๋อ
เออแล้วแล้วมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องป่าไม้เข้าไปด้วยไหมคะ
มีครับมีเจ้าที่ป่าไม้แล้วก็เจ้าที่สภ.วังน้ำเขียว
ค่ะ
อำนวยความสะดวกในการ ดูแลด้วยความเรียบร้อยครับ
ค่ะคุณมนัสคะเจ้าหน้าที่ได้บอกกับเราไหมคะว่าดึกๆเนี่ยพอใช้ไฟสว่างมากๆหรือว่ามีเสียงคนอึกทึกเข้าไปจะทำให้
ครับ ไป
เอ่อไปกระทบกับสัตว์ป่าหรือว่ามีสัตว์ออกมาอะไรอย่างนี้ไหมคะ
รบกวน
บอกครับเจ้าที่บอกอยู่บอกอยู่ เจ้าที่ ของของเจ้าที่ป่าไม้เขาบอกอยู่
ค่ะบอกว่าไงมั่งคะ
บอกว่าถ้าถ้ามีเสียงดังอาจจะมีสัตว์ป่าแต่อะไรก็ให้ใช้ความระมัดระวัง
โอ
ครับ
้
อ่า
มีมีตัวไหนที่เขาเตือนเป็นพิเศษไหมคะว่าให้ระวังเจ้าสัตว์ชนิดนี้
กระทิงครับกระทิงครับกระทิง
นี่กระทิงนะครับอ่า
กระทิง
อ่ากระทิง
เขาอยู่ใน
อื
ป่าอย่างเดียวครับ
พื้นที่ตรงนั้น
ม
ครับ
อ่ะอ่ะ
เอาครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับก็ช่วยช่วยน้องๆขึ้นมาให้สำเร็จนะครับแล้วก็โดยเร็วที่สุด
ได้ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ยังไงถ้าเสร็จสิ้นแล้วก็แจ้งกลับเข้ามาได้นะคะคุณมนัส
ครับครับผมครับผม ครับครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหกลายเป็น งานช้างเลยอะเดินหลงป่า
ครับ อืม
คือจะบอกว่าคำว่าหลงป่าเนี่ยถ้าคนที่ดูละคร
ครับ
บ่อยๆอย่างดิฉันจะนึกว่าสวยงามไง
ไม่ใช่เข้าไปอยู่แบบโอ๊ยสวยงามมีผลไม้มีน้ำไม่มี
เอ อ มีมีเพื่อนแบบว่าหรือว่ามีพระเอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพบรักกัน
นะครับ
ไม่ใช่เลยนะคะคุณผู้ชม
<laughs> นั่นละครแล้วครับ
ใช่ไงคิดถึงภาพละครไง
ครับ เพราะว่าค่อนข้างมืดมืดมากอ่ะไม่ไม่ค่อนข้างมืดมากทีเดียวในป่าแล้วก็
และยิ่งถ้าเป็นป่ารกชัดเนี่ยแสงเสริงลงมาไม่ถึงด้วยนะ
ใช่ ฉะนั้นเนี่ยการเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ลำบากมากด้วยสำหรับคืนนี้เนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ก็เป็นกำลังใจนะครับ ขอให้ช่วยน้องๆขึ้นมาได้สำเร็จนะครับเป็นน้องๆนักศึกษานะครับ
อืม
คณะวิศวกรรมธรณีนะครับของมหาวิทยาลัยสุรนารี
ค่ะ เข้าไป อาจจะไปพิสูจน์ซากพื้นดินต่างๆตอนนี้
ครับ อ่า
นอกจากเรื่องของประสบการณ์ดู ธรณีเนี่ยดิฉันว่าน้องๆคงจะได้อะไรอีกหลายอย่างกลับไปเลยในฐานะที่จะเข้ามาเป็นผู้ดูแลผืนดินในอนาคตหลงป่านี่ก็ประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่นะ
ครับ ครับ
แล้วก็คนที่เข้าไปช่วยเหลือต้องแหมนับถือน้ำใจจริงๆเพราะว่าตอนนี้จะตีสองแล้วนะคะคุณผู้ชม
ใช่ ตามรายงานเนี่ยก็บอกว่ามีเสบียงอาหารเนี่ยเข้าไปได้แค่ตอนมื้อเที่ยงเท่านั้นเอง
อืมแล้วนี่
แล้วนี่เลยมาจนถึง
ยังไม่ได้กินข้าวกันเลยอะ
กลางดึกแล้วเนี่ยนะครับ
แสดงว่าป่าไม่เหมือนในละครนะคะไม่มีอะไรให้กินนะคะอ่ะมีน้องๆเป็นลมด้วยยังไงเดี๋ยวเราติดตามกันตลอดแน่ๆว่าการช่วยเหลือจะเป็นอย่างไรบ้างอย่างช้าที่สุดคุณผู้ชมจะได้ดูในข่าวค้นรับอรุณนะ
ครับ ครับ
ว่าผลการช่วยเหลือเป็นยังไงนะคะ
ครับอ่ะตอนนี้เราไปดูอีกสักคลิปหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ เป็นเรื่องของ ขโมยมือถืออีกแล้ว โดนกันบ่อย ดูสิครับว่าโจรขโมยมือถือ คลิปอันเนี้ย
รูปแบบไหนนะ
จะมาแบบรูปแบบไหน ไปชมกันครับ
เชิญค่ะ ตอนแรกก็ดูขับรถมาก็นี่เป็นกล้องหน้าร้าน
ครับ
ร้านนี้เขามีกล้องหน้าร้านด้วยนะคะ
ก็มีมอเตอร์ไซค์มาจอดหนึ่งคันนะครับ
เออ แล้วก็มาและเดินเข้ามานะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามา
ใส่หมวกด้วย กะว่าถ้ามีกล้องมุมสูงเนี่ยมองไม่เห็น
อ้าว ทำเหมือนจะมาดูซื้อโทรศัพท์
ค่ะ
ขอดูเครื่องนี้
หยิบดูรุ่นนั้นรุ่นนี้ อ่าคนขายก็หยิบให้ปกติเวลาซื้อขายโทรศัพท์เนี่ยถ้าไม่หยิบให้ดูมัน มันไม่เหมือนนะมันต้องจับมันต้องลองกด่ลองใช้นี่นะคะจะสังเกตเห็นว่าคนที่มา
ใช
อันนี้ดิฉันตั้งข้อสังเกตเองนะกิ้งตั้งเองนะพี่เด้
ครับ
ใส่หมวกกันหมดเลยสามคนที่ยืนฝั่งนู้นอ่ะ นี่ไงถ่ายรูปเออมีแพนดูหน่อยซิกล้องวิดีโอชัดไหม
อ่า
มีคนมารุมอยู่หน้าร้านสี่คนด้วยกันค่ะ คนนั้นก็จะเอาอย่างนี้ คนนี้จะเอาอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวสอบถาม
อ้าวคุณคนนี้ซื้อละ
เอออ่ะ ต้องหันหลังกลับไป อ่ะไปแล้วค่ะ หยิบโทรศัพท์ไปด้วย วิ่งกลับไปที่รถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ แล้วยังไงอ่ะ ไปเลย
แต่ไม่ทราบว่าคนที่เดินไปข้างหลังนี่
เกี่ยวข้องไหมนะ
เกี่ยวข้องด้วยด้วยหรือเปล่า
ใช่ อันนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะคะ
นะครับ
แต่เกี่ยวไม่เกี่ยวก็แล้วแต่ยิ่งเอ่อวิ่งแล้วก็หยิบเอาของเขาไปหน้าตาเฉยแบบนี้
ครับ อันนี้เป็นที่หาดใหญ่
แถวบ้านเรียกอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นที่หาดใหญ่
อืม
เนาะก็หยิบไปเฉย
หน้าตาเฉยเลยนะคะ
ๆครับ
เป็นร้านที่ขายโทรศัพท์มือถือในหาดใหญ่เขตแปดค่ะ
ครับ
เอามาให้ดูกันเป็นอุทาหรณ์สำหรับร้านขายมือถือที่เดี๋ยวนี้มีเยอะด้วย เมื่อก่อนเนี่ยในห้างเขาก็วางแบบนี้แหละ เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนรูปแบบใหม่แล้วนะ
ครับ
เขาจะมีไอ้ตัวจุ๊บอะ เหมือนตัวดูดเอาไว้แกะไม่ได้
อืมเป็นแบบ ไม่ให้ออกหรือหรือไม่ก็
เป็นของปลอม
ถ้าอ่าเป็นเป็นเรียกว่าเป็น mock up
<laughs> ใช่
นะเป็นของปลอมเหมือนเลย
เออ
นะครับแต่กดไม่ได้แต่ว่าน้ำหนักอะไรเงี้ยเท่ากันอะไรเหมือนกันหมดเลย
กดไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้ อยากขโมยก็เอาไป
นะครับ
อันนี้ไม่มีมูลค่าไม่สูงเท่านะคะ
อ่า นี่นะครับนี่นะครับทำเป็นฟอร์มจะถ่ายรูปอ่าแล้วก็คนที่อยู่ข้างหลังอีกคนหนึ่งที่ใส่หมวกเนี่ยครับก็คือมาด้วยกัน
แหม อ
แล้วก็
ื
เดี๋ยวเขาจะเห็นว่าเขาจะเดินออกไปสตาร์ทรถไว้ก่อนอ่าเดินไปสตาร์ทรถรอ
ม ไปก่อน เนี่ย คนนั้นก็ใส่หมวก คนนี้เหมือนจะยื่นบัตรบัตรประชาชนหรือเงินหรืออะไรให้ป่ะคะ
นี่นะครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับจะซื้อแล้วตกลงจะซื้อแล้ว
เออ ต้องไปหลังร้าน
อ่านี่นะครับ
ไปแล้ว
อ่าเพื่อนที่ออกมาก่อนเนี่ยไปสตาร์ทรถรอแล้ว
ค่ะ
นะครับ ก็
แล้วก็เดินตามกันออกมา
โดดขึ้นไป
แต่จริงๆผู้ชายคนเสื้อน้ำเงินนี่เห็นไหมว่าเขาหยิบ
เขาเขาเหมือนกับซื้อธรรมดาเลยเหมือนกับมีการจ่ายเงินอ่าแล้วก็ไม่ได้สนใจคนข้างๆเลยว่าจะเอาโทรศัพท์ไปยังไงก็ไม่
เขาไม่ได้สนใจใช่ไหม อ๋อ
ไม่ไม่ได้ถามไม่ได้สนใจใช่
ก็คือฉันก็ดูแต่ของฉันเนี่ยนะ เออ
เนาะ
ยังไงเดี๋ยวนี้ถ้าไปซื้อของนอกจากดูของตัวเอง
ครับ
ช่วยกันเป็นหูเป็นตาดูแลคนข้างๆหน่อย แต่ว่ามีคนถามเหมือนกันว่าอ้าวถ้าเกิดว่าช่วยบอก เกิดคนที่เอาหยิบไปมีมีดมีปืนล่ะ
ครับ นั่น
นั่นไง
ใช่ไหม
ใครจะกล้าเป็นพลเมืองดีล่ะเจอแบบนี้เข้าไปเนาะ
เดี๋ยวนี้เนาะคนเป็นพลเมืองดีก็ลำบากเหมือนกันนะกลัวกลัวไปหมดเดี๋ยวเกิดไปแจ้งไปอะไรไปบอกเขาแล้วมาโดนทำร้ายทีหลังอีกใช่ครับ
ใช่ สวยไงเข้าตัว อืม
อ่ะ
อ่ะ
ครับ
ไปดูเรื่องราวในยามค่ำคืนกันบ้างค่ะ
ครับ
ถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่ใช่สุดสัปดาห์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่จะมีคนล้นหลามในสถานท่องเที่ยวนะคะ
ครับ
แต่ก็มีคนกลุ่มหนึ่งเหมือนกันที่ตอนนี้ยังคงอาจจะตืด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 กันอยู่หรือเปล่า
นั่น
ไปดูข่าวสารกันหน่อย
ที่ข้าวสารครับไปพบกับคุณกิติพงษ์มณีฤทธิ์ครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณรังสีมาคุณเสด็จและท่านผู้ชม ทางบ้านทุกท่านนะครับ ในค่ำคืนนี้ทีมข่าวเนชั่นระวังภัยจะพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณถนนข้าวสารนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่ใช่วันหยุดท่านผู้ชมสังเกตได้ว่าบริเวณด้านหลังผมนั้นยังคงมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและชาวไทยยังคงมาท่องเที่ยวกันอย่างคึกคักนะครับ และที่สำคัญนะครับยังคงมีอีกหนึ่งสิ่งที่ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นั่นก็คืออาหารนะครับ ท่านผู้ชมครับและเมนูสุดฮิตของ ที่นี่นั่นก็คือบาร์บีคิวและ และก็ผัดไทยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับ บรรดาแม่ค้านะครับ ครับพี่อ้นครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเชิญตรงนี้นิดนึงครับพี่ครับครับพี่อ้นครับเอ่อพี่ขายบาร์บีคิวที่นี่มานานยังครับ
ค่ะนานค่ะ
อืมประมาณสักกี่ปีได้ครับพี่
โอ้เกือบยี่สิบปีแล้วมั้ง
อ๋อครับ แล้วเอ่อช่วงระยะหลังเนี่ย ผล เที่ยว มากน้อยเพียงใดครับคุณพี่
อืมช่วงนี้น้อยลงอะจ้ะ น้อยลง
ครับเยอะไหมครับพี่
เยอะเยอะเหมือนกัน
ครับ
เยอะ
เอ่อแล้วแล้วเราเรามีวิธีการแก้ปัญหายังไงบ้าง ก็ก็คือว่าชักชวนให้
อ่าก็พูดกับเขาดีๆอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ครับ
พูดดีๆเวลาค้าขายเราก็อยากให้เขามาซื้อของเราเนาะ
เอ่อ ครับ
พูดดีๆ
ครับ
<laughs> อ่าแค่
เอ่อแล้วที่ผ่านมาเนี่ยจะถามนิดนึงว่าคุณพี่เคยเห็นมีเหล่าบรรดามิจฉาชีพมาก่อเหตุล้วงกระเป๋านักท่องเที่ยวหรือว่าทำลายนักท่องเที่ยวบ้างไหมครับ
อ๋อมีจ้ะ อ่ามีค่ะ
อ๋อแล้วเรามีวิธีการช่วยเหลือยังไงบ้าง
ช่วยกันช่วยกันบอกกันต่อๆไปให้ช่วยนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ต่างชาติเป็นลมเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็เรียก
ครับ ก็คือผู้ประกอบการในซอยนี้มักจะช่วยเหลือกันนะฮะ
ลงรถลงมาช่วยกันทุกทุกทั้งถนนเออ
คือเกิดปัญหาอะไรก็จะช่วยกันตลอด
เพราะพวกเราคนพื้นที่ไง
อืมซึ่งในฐานะเราเราเป็นเจ้าบ้านนะครับพี่
ต้องช่วยกัน ใช่เป็นเจ้าบ้านใช่ไม่นิ่งไม่นิ่งเออดูแลอยู่
ครับ แล้วเอ่ออยากจะให้พี่ช่วยเชิญชวนนักท่องเที่ยวสักนิดนึงครับว่าให้มาท่องเที่ยวในในถนนแห่งนี้ครับ
ค่ะก็อยากให้ต่างชาติทุกชาตินะคะก็ การเมืองก็ไม่เป็นไรอ่ะเพราะ การทำมาหากินหรือค้าค้าขายก็เหมือนเดิม
ครับ
อ่า ก็ไม่เกี่ยวกับการเมืองเนาะ
ครับ
เออการท่องเที่ยวก็คือการท่องเที่ยว
ครับ
ก็เป็นปกติ
อ่าเราก็อยากจะเชิญชวนให้มาท่องเที่ยวนะตามปกติอะไรอย่างนี้สถานการณ์ไม่มีอะไร
อ่า อ่าอยากให้มาเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเออ
ครับ
ค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับพี่
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ ทีมข่าวเนชั่นระวังภัย ก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับให้มาเที่ยวสถานที่แห่งนี้ซึ่งเป็นอีกหนึ่งที่สำคัญแห่งกรุงเทพมหานครนะครับ ในฐานะที่เราเป็นเจ้าบ้านเราควรจะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับนักท่องเที่ยวเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับต่างชาตินะครับสำหรับวันนี้ทีมข่าวเนชั่นระวังภัย และผมขอคืนช่วงเวลากลับไปยังห้องส่งครับ
ขอบคุณคุณกิติพงศ์ค่ะ
ครับ
จะบอกว่าอย่าเพิ่งกลับมา ซื้อข้าวโพดปิ้งมาให้ก่อนอยากกิน
บรรยากาศของถนนข้าวสารก็ดูคึกคักทุกวัน
<laughs> โอ้ ทุกคืน
ทุกคืน
เออกลางวันนี่ดูเหมือนเป็นอีกที่หนึ่งเลยอ่ะ
นะครับโดยเฉพาะ อ่ามีชาวต่างชาติมาเที่ยวกันตลอด
อืมดูเมื่อกี้เหมือนเห็นทุกคนเดินจะไม่ค่อยตรงกันแล้วนะคะ
นะครับ
<laughs> ก็อย่าไปขับขี่แล้วกันใช้บริการรถยนต์สาธารณะได้ค่ะ ถือว่าเป็น signature ของเขาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผัดไทย หรือว่าจะเป็นบาร์บีคิวปิ้งย่าง
อ่า ลดความร้อนด้วย
คือถ้าเป็นผัดผัดเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้มีแค่ผัดไทยนะพี่เดชในรถเข็นคันหนึ่งเนี่ยผัดหมี่ผัดมาม่าผัดนู่นผัดนี่ผัดนั่นเออพูดแล้วก็หิว
ครับ อืมมีเส้นหลายๆแบบ ในวิธีการผัด
หิวเลยรอบดึก
พูดถึง signature ก็จะมีรถตุ๊กๆด้วย
อืม
นะชาวต่างชาติมาต้องขึ้นรถตุ๊กๆอ่า
พลาดไม่ได้ จะมานั่งแบบว่าลีมูซีนแบบสวยงามอย่างนี้ไม่เหมือนเหมือนมาไม่ถึง
ไม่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 ได้บรรยากาศใช่ครับเมืองไทยจะต้องมีรถตุ๊ก
เหมือนเราไปลำปางอยากนั่งรถม้าอะไรประมาณนั้นน่ะ
ๆไม่ ผมไม่ค่อยเห็นแล้วล่ะครับเนี่ยนะครับก็
อ่ะ
มีหลายๆที่ก็มีสัญลักษณ์แตกต่างกันออกไปนะครับอ่ะเราไปดู
ค่ะ พาไปดูเรื่องรายงานพิเศษหน่อยไหมคะ
ครับเป็นเรื่องของอ่ามิจฉาชีพหลอกโอนเงิน
ค่ะ
นะครับก็จะมีกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยยังอย่างที่เราเคยคุยให้ฟังอยู่หลายครั้งที่มีใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเน็ตเวิร์กบ้างเนี่ยอ้างสารพัดวิธีที่จะให้เราเนี่ย
โอนเงินไปให้
หลงหลงเชื่อแล้วก็โอนเงินไปให้นี่นะครับคราวนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นอ้างว่าเป็นพ่อครัวนะครับเป็นเชฟที่สถาบันสอนทำอาหารชื่อดังในอังกฤษเลยนะครับมาหลอกเชฟไทยให้ไปทำงานที่นั่นบ้าง
ค่ะ โอ้ นี่เขาใช้อาชีพมาหลอกคนในอาชีพเดียวกันเลยนะ
นะครับ ใช่ใช่ นะครับไปติดตามรายงานนี้ครับจากคุณภัทรอรพิจารโสพลครับ
เชิญค่ะ
บทสนทนาจากข้อความใน เฟซบุ๊ก คือหลักฐานที่ผู้เสียหายนำมาร้องเรียนกับทีมข่าวเนชั่นระวังภัย หลังถูกกลุ่มมิจฉาชีพอ้างเป็นเชฟจากสถาบันสอนทำอาหารชื่อดังในอังกฤษ ชักชวนไปทำงานในต่างประเทศแล้วหลอกให้โอนเงินให้ ผู้เสียหายอ้างว่าเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาได้รับการติดต่อจากนายเจฟ เฮนเดอร์สัน ซึ่งทำงานเป็นเชฟที่สถาบันสอนทำอาหารชื่อดังในอังกฤษ ชักชวนไปทำงานด้วย โดยเสนอค่าตอบแทนให้เดือนละ สองแสน บาท มีบ้านพักให้ พร้อมจ่ายค่าภาษีให้ สอง ปี แต่มีข้อแม้ว่าผู้เสียหายต้องจ่ายค่า Work Permit จำนวน ห้าร้อย ปอนด์ หรือราวๆ สองหมื่น บาท ผู้เสียหายลังเลจึงขอเวลาคิดทบทวน ต่อมามีนายแดนสกอตและนายแมทธิวที่อ้างว่ามาจากสถาบันสอนทำอาหารชื่อดังในอังกฤษแห่งนี้เช่นกัน ติดต่อมาเพื่อชักชวนอีกครั้ง ก่อนผู้เสียหายจะตกลงตัดสินใจรับงาน
ก็สอบถามเขาบอกว่าเออถ้าจะฉันไปทำงานกับ you เนี่ยฉันต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรนอกจากว่า you ต้องจ่ายค่า work permit ก็คือใบอนุญาตการทำงานเอง เราก็บอกว่าโอเค ปกติที่ฉันเคยไปทำงานที่ต่างประเทศฉันไม่เคยต้องเสียอะไรเลยนะก็กลายเป็นว่าพอครั้งที่หนึ่งเสียไปปุ๊บครั้งที่สองก็กลายเป็นว่าจะต้องมีเสียค่าตรวจร่างกาย ครั้งที่สามเสียค่าการทำ ไอ ดี card สำหรับแรงงานต่างชาติ เสียค่าประกัน ไอ ดี card เสียค่าประกันการเป็นพนักงาน ก็คือมันเสียซ้ำซ้อนเลยแล้วแต่ว่าณตอนนั้นมันก็ยังอยู่มันเหมือนว่าเราเงินเราเสียไปแล้ว มันก็ต้องยอมเขาอะครับ เพราะว่ามองว่าโอเคละเงินเสียไปแล้วแล้วสองมันยังอยู่เหตุผลที่ว่า เป็นสิ่งที่น่าเชื่อถืออยู่เพราะว่าเงินประกันถ้าเราทำงานครบสัญญาเราก็ได้เงินคืน แต่ครั้งที่ เจ็ด ครั้งที่ แปด ครั้งที่เก้าเนี่ยมันมันมันไม่สมเหตุสมผลแล้ว
ผู้เสียหายโอนเงินให้กับมิจฉาชีพรวม เก้า ครั้งเป็นเงินกว่า สามแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งมิจฉาชีพอ้างว่าเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆ เช่น การทำประกัน ไอ ดี การ์ด ค่าตรวจสุขภาพ ค่าเวิร์ก เมื่อค่าใช้จ่ายต่างๆเยอะขึ้น ผู้เสียหายจึงพยายามขอเงินคืน แต่กลุ่มมิจฉาชีพไม่ยอมคืนเงินให้ และไม่สามารถติดต่อได้อีก จึงได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
หลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจนครบาลบางซื่อและในวันนี้ผู้เสียหายได้เข้ายื่นเอกสารเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนเพื่อหวังว่าจะดำเนินคดีกับกลุ่มมิจฉาชีพได้
จากการตรวจสอบพบว่ามีเชฟไทยอีกหลายคนที่ตกเป็นผู้เสียหาย โดนมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงินให้ โดยใช้อุบายชักชวนไปทำงานในสถาบันสอนทำอาหารชื่อดังในอังกฤษ มีการเสนอค่าตอบแทนที่สูงเพื่อล่อใจ เมื่อผู้เสียหายหลงเชื่อก็หลอกให้โอนเงิน ขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเจ้าของเพจเฟซบุ๊กนี้เป็นใคร อยู่ในประเทศอังกฤษและทำงานในสถาบันทำอาหารที่อ้างถึงจริงหรือไม่ เพื่อหาแนวทางในการช่วยเหลือผู้ตกเป็นเหยื่อต่อไป พร้อมทั้งมีการแจ้งเตือนให้ผู้ที่สนใจไปทำงานในต่างประเทศ ระมัดระวังจากการโดนหลอก ทัชดลปัญญาพานิชกุลถ่ายภาพ ภัทรอรพิจารโสพล เนชั่นทีวี รายงาน
โอ้โห รูปแบบเมื่อก่อนเนี่ยจะมาเป็นลักษณะของผู้ชายหล่อรวย
ครับ อา
โปรไฟล์ดีนะคะ แล้วก็มาหลอกผู้หญิงว่าจะมาแต่งงานจะมาขอนู่นนี่นั่น
อืม
แล้วก็ให้โอนเงินไปให้หน่อย
ใช่ ส่งแหวนเพชรมาให้ส่งเงินมาให้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
เป็นค่า เออ เป็นค่าส่วนต่างอะไรอย่างนี้
แต่ว่า อาจจะมีค่าธรรมเนียมในการโอนเงินจากต่างประเทศมา
อืม แต่ว่ารูปแบบที่ดิฉันบอกเนี่ย
ครับ
คือมันดูง่ายว่าหลอกไง
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นคนอาชีพเดียวกันอย่างพี่เด้เป็นผู้ประกาศใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นบกใช่ไหมคะ
อืม อา
ถ้าเกิดเขาอ้างว่าเป็นบกเหมือนกันจากสำนักพิมพ์ระดับโลก
เป็นหนัง อา
จะมาซื้อตัว
ใช่ ปรากฏมาติดต่อให้ไป
เออเอาต้องโอนค่า
ไปทำงานที่อังกฤษ
ค่ะไปไหมคะ
อานะครับไปไหมครับ ไปเลย
ไปเหรอ โอนตังค์ให้เขาด้วยนะ
อืม เอ่อ ถ้าโอนตังค์เดี๋ยวคิดก่อน
เออต้องฉุกคิดก่อนนะคะ
<chuckles> นะครับ
ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่
อา
จะให้ทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าต้องให้เงินไปก่อนเนี่ย
ใช่
ต้องคิดก่อนนะคะคุณผู้ชม
ครับ ถ้าชวนไปเฉย ๆ เนี่ยให้บินไป
ส่งตั๋วเครื่องบินมาให้
อะไรอย่างงี้อา อย่างงี้ ก็
ก็ต้องคิดอีกนิดนึงด้วย
นิดนึงนิดนึงนะครับก็ตรวจสอบนิดนึงว่าสถาบันที่เราจะไปอยู่ว่าอ่าหรือว่าสื่อที่เราจะไปทำงานเนี่ย
อืม
อ่ามีอยู่จริงไหม
ผู้ชายคนนี้มีตัวตนจริงไหม
ต้องการรับคนไหมอ่านะครับ
เออลองตรวจสอบดูก่อน
เดี๋ยวนี้การตรวจสอบพวกนี้ไม่ยากนะครับเพราะว่าเข้าไปในอินเทอร์เน็ตแล้วก็เข้าไป search ดูในแต่ละที่ได้เลยใช่
เว็บไซต์เช็คได้ อย่างเว็บไซต์ของ Nation เราเองเนี่ย
ครับ
กดเข้าไปตรงผู้ประกาศก็จะมีเราสองคนด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไปแอบอ้างใครนี่ไม่ได้นะ
ใช่ก็จะมีอยู่ อ่า หรือว่าจะเข้าไปฝากข้อความในเครือข่าย Facebook ของเราเนี่ยเฟซเครือเครือข่ายระวังภัยนะครับก็ตรวจสอบได้เหมือนกันเพราะว่าเรามีโลโก้ชัดเจน
ได้เหมือนกัน อืมว่าของเราเนี่ยของจริงนะคะ
นะครับ อืม
อ่ะพาคุณผู้ชมไปดูกันต่อหน่อยค่ะ ไปดูเรื่องราวของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ เราจะมีวิธีการลดอุบัติเหตุได้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวจะพาไปชมคลิปนี้นะคะ ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างเนชั่นระวังภัยแล้วก็ตำรวจภูธรภาค ห้า ถึงเรื่องของหลักการพื้นฐาน ห้า ประการในการลดอุบัติเหตุค่ะ
ทุกวันนี้ผู้คนต่างกังวลกันเรื่องการเสียชีวิตจากสงคราม โรคระบาด เชื้อโรค หรืออันตรายในรูปแบบอื่นๆ แต่แท้จริงแล้ว อันตรายที่เกิดขึ้นได้ทุกวัน และมีแนวโน้มว่าจะสามารถเกิดขึ้นกับทุกคนในทุกเวลา คืออุบัติเหตุบนท้องถนนในโปรแกรมการฝึกอบรมนี้ เราจะศึกษาถึงอุบัติเหตุต่างๆบนท้องถนน โดยดูว่าอุบัติเหตุเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ทำไมจึงเกิดขึ้น และเราจะหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุไม่ให้เกิดขึ้น โดยปฏิบัติตามหลักการพื้นฐานของการขับขี่อย่างปลอดภัยได้อย่างไร เราจะศึกษาอุบัติเหตุบนท้องถนนที่อันตรายและเกิดขึ้นบ่อย ยี่สิบ รูปแบบ แล้วดูว่าเหตุใดอุบัติเหตุเหล่านี้จึงเกิดขึ้น และเราจะมีวิธีป้องกันอุบัติเหตุเหล่านี้ได้อย่างไร ผู้คนส่วนมากมักจะไม่ได้ตระหนักว่าการขับขี่ยานพาหนะเป็นพฤติกรรมที่อันตราย ซึ่งแท้จริงแล้วอุบัติเหตุบนท้องถนนเกิดขึ้นทุกวันทุกเวลา และฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่าล้านคนในแต่ละปี เนื่องจากการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนน ไม่เพียงแต่จะเกิดขึ้นกับผู้ขับขี่ที่ประมาทเท่านั้น แต่ยังสามารถเกิดขึ้นกับผู้บริสุทธิ์ ซึ่งเป็นผู้โดยสาร หรือใช้รถใช้ถนนร่วมกับผู้ขับขี่ที่ประมาทนั้นด้วย อุบัติเหตุบนท้องถนนไม่เพียงแต่จะสร้างความเศร้าโศกและเจ็บปวด แต่ยังส่งผลให้เกิดปัญหาทางเศรษฐกิจกับบุคคลที่ผู้เสียชีวิตได้ทอดทิ้งไว้ให้ต้องดูแลตนเอง หากจะกล่าวอย่างสั้นๆก็คือ อุบัติเหตุจากการขับขี่เป็นปัญหาหนึ่งที่มีอิทธิพลในการสร้างความเสียหายให้กับชีวิตของเรา ดังนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้ขับขี่ยานพาหนะทุกคนควรจะทราบถึงหลักการพื้นฐานที่จะช่วยให้ขับขี่อย่างปลอดภัยและหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุบนท้องถนน การหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุไม่ใช่สิ่งยาก แต่สามารถทำได้ง่ายเพียงปฏิบัติตามหลักการพื้นฐานบางอย่าง หลักการพื้นฐานดังกล่าวมีอยู่ห้าข้อที่ต้องปฏิบัติตามเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุ หลักการข้อแรกคือ ผู้ขับขี่ต้องขับขี่ยานพาหนะอย่างระมัดระวังและคาดการณ์ล่วงหน้าถึงปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้อยู่เสมอ หลักการข้อที่สองคือ ผู้ขับขี่ต้องทิ้งระยะห่างอย่างเพียงพอระหว่างยานพาหนะของตนกับสิ่งรอบข้าง เพื่อที่จะสามารถหยุดได้ทันเวลาหากมีสิ่งไม่คาดคิดเกิดขึ้น หลักการข้อที่สามคือ ผู้ขับขี่ต้องทราบสิทธิ์ในการใช้ทางในแต่ละสถานการณ์และต้องเคารพสิทธินั้น หลักการข้อที่สี่คือ เมื่อมีสิ่งไม่คาดคิดเกิดขึ้น ผู้ขับขี่ต้องทราบถึงการรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆ เพื่อหลีกเลี่ยงหรือลดความรุนแรงของอุบัติเหตุนั้น ส่วนหลักการข้อสุดท้ายคือ ผู้ขับขี่ไม่ควรขับขี่ยานพาหนะ หากตัวผู้ขับขี่เองหรือยานพาหนะไม่อยู่ในสภาพที่จะขับขี่ได้อย่างปลอดภัย ต่อไปเราจะศึกษาถึงหลักการพื้นฐานทั้งห้าข้อนี้ และดูว่าผู้ขับขี่สามารถนำหลักการเหล่านี้ไปใช้อย่างไร เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุอันตราย
อืมอืม
อืม เป็นยังไงล่ะ
ครับ
ห้าหลักง่ายๆนะคะ
ก็โดยเฉพาะข้อสุดท้ายต้องระวังให้มากนะครับ ถ้าหากว่าตัวเราเองไม่พร้อม
ค่ะ
อย่างเช่นง่วงหรือว่าเมา นะครับ
ง่วงเนี่ยพอเข้าใจแต่เมานี่ไม่ได้เลยนะ
ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับสำหรับการขับรถ
เออ
เพราะว่านอกจากว่าจะโดนตำรวจจับแล้วเนี่ยยังไม่ปลอดภัยกับตัวเราเอง
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ปลอดภัยกับเพื่อนร่วมถนนด้วย
นะครับ ใช่ เพราะฉะนั้นอย่าเมาแล้วขับ
ใช่ค่ะ อย่าคิดว่าตัวเองขับรถมานานหรือว่าเมานิดเดียวนะคะ
ครับ
แท้จริงแล้วการดื่มเข้าไป แม้เพียงนิดเดียวก็ทำให้เรานั้นมองทุกอย่างเนี่ยผิดไปจากเดิมได้ เดี๋ยวจะหารายงานพิเศษอันเก่าๆของกิ้งมาให้ดู
อืม
ลองไปใส่แว่นเมามาแล้ว
ครับ
คือเขาจะมีบอกสองให้ลองสองแว่น เป็นระดับเมามากกับเมาน้อย
อืม
เดินไม่ตรงอ่ะพี่เด้จริงๆ แล้วเขาให้ลองขี่จักรยานด้วย โอ้ชนกรวยระเนระนาดเลยแค่ใส่แว่น
ใส่แว่นเนี่ยนะครับ
คือจำลองการดื่มเหล้าเดี๋ยวเอามาฝากคุณผู้ชมจะได้ดูเป็นอุทาหรณ์ด้วยนะคะ
อืม ได้เลย อ่าน่าสนใจทีเดียว
น่ะตีสองกว่าอีกแล้ว
นะครับแล้วก็ถ้าง่วงก็จอดแวะปั๊ม เดี๋ยวนี้ตามปั๊มมีร้านกาแฟ นะครับว่าง่วงก็แวะพักสักนิดนึง
ใช่ค่ะแล้วค่อยไปกันต่อเนาะ
นะครับเพื่อความปลอดภัย นะครับอ่ะ
อ้าว ไปปิดท้ายกันหน่อยค่ะ เป็นคุณผู้ชมทางบ้านที่ส่งเข้ามานะคะเป็นเด็กๆ
ครับ
น่ารักน่ารักเชียว คลิปนี้ปิดท้ายวันนี้คือของน้องแพงค่ะ เดี๋ยวไปฟังกันดูหน่อย
หากเดือดเนื้อร้อนใจ บอกเนชั่นระวังภัยหรือยังคะ
อ่ะน้องแพร
เอาสั้นสั้นไปปะ
น่ารักเชียว
กำลังแบบว่าดูน้องแบลว่าแล้วคือพื้นหลังเนี่ยเป็นสีฟ้า เหมือนถ่ายรูปติดบัตรนะ
ครับ
อ่ะฟังอีกที
นั่นนะ
ฟังอีกที
หากเดือดเนื้อร้อนใจ บอกเนชั่นระวังภัยหรือยังคะ
อืม
เออ
เนี่ย
นี่มีท่าด้วย นี่แล้วจังหวะได้นะ
แต่วันนี้ไม่ไม่มีไม่มี prop ไม่ต้องมีป้ายไม่ต้องมีอะไรมาถือ
จำได้จำได้นี้เด็กโตแล้วนะคะ
นะครับ อ่า นี่อย่างนี้
อืมท่าดี คุณผู้ชมก็เหมือนกันค่ะ
นะครับ
หากมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ บอกเนชั่นระวังภัยได้นะคะ
ครับบอกกับเราได้ทุกคืนนะครับวันจันทร์ถึงคืนวันศุกร์ตีหนึ่งถึงตีสองถ้าหากช่วงกลางวันนะครับไม่ได้โทรมาก็ฝากข้อความไว้ที่เครือข่ายที่
ค่ะ อืม
Facebook นะครับเครือข่ายระวังภัยนะครับ
ได้เหมือนกันค่ะสำหรับค่ำคืนนี้เลยเวลาตีสองแล้วนะคะ
ครับ
เดี๋ยวพบกับพี่กนกช้าไปหน่อย
ครับ
นะคะ ไปเจอกับพี่กนกรีรันกันต่อได้แล้วสองคนลากันไปเลยพบกันคืนพรุ่งนี้ตีหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ